สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่คลิป chaisoro นะครับผมเดี๋ยววันนี้คลิป chaisoro เราจะเล่นอะไรเดี๋ยวรอชมกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นนี่ไปชมกับสมาชิก chaisoro กันก่อนเดี๋ยวมาทีละคนเลยทำเพลงมาด้วยนะพอดีเราไม่มีงบจ้างวงดนตรียูนิตี้และคนแรกยินดีต้อนรับเดย์ บางทราย
ไปไปไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอดึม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 ไปไป
ไปไอ้เหี้ยไปเพลงเหี้ยอะไรเนี่ยและคนต่อไปครับผมยินดีต้อนรับไต๋ไต๋
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมันทรมาน
โอ้ยตอนแรกจะทักเรื่องผิดคนแต่เพลงมึงเหี้ยมากเพลงมึงปลุกใจตรงไหนเนี่ย
เปิดเต้นทุกงานเลยกับเพลงนี้กูอะโอ้โห
และคนต่อไปยินดีต้อนรับไต๋ไต๋
นี่เพลงเอ้าก็ทำเพลงเข้ามาให้
เปลี่ยนหัวเทียนบ้างนะไอ้สัสยินดีต้อนรับ บื้อ
แดดีแดดีแดแดแด แดดีแดดีแดดีแด แดดีแดดีแดดีแต่แต่แดดีแดดีแดดีแต่
รอบหน้ากูของงบจ้างวงดนตรีอยู่ที่ตี้
เอ้ามึงคิดว่ามึงขอแบบนี้มึงจะได้อะไรจากพวกกูเนี่ย นะไอ้เหี้ย
แต่ละคนโอ้โห
นึกว่ากูเป็น beatbox ไง
ยังมีอีกคนนึงขอเชิญต้อนรับก้องทรงเอ
เขามีความฝันในวัยเด็ก ว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นชายในเครื่องแบบ
ต้องบอกก่อนนะบ้านมันเงินยากจนเขาเลยเปลี่ยนจากที่วันหนึ่งอยากจะเป็นชายในเครื่องแบบได้เปลี่ยนไปใกล้ชิดชายในเครื่องแบบแทนคือตำรวจใกล้ชิดกับอะไรที่สุด
โจร
เขาก็เลยเลือกช้อยที่ชายเขาเลยบอกว่าเนี่ยแหละที่จะทำให้ใกล้ชิดที่สุด
โอ้ฉลาดดีกว่านี่วันนี้มีเกมมาให้พวกมึงหาคนซวยแล้วก็ไปถูกทำโทษบอกเลยบททำโทษของเราเป็นบททำโทษที่เราเนี่ยอัปเกรดมาแบบจัดเต็มอัปเกรดเหมือน Free Fire MAX
ของเราก็คือของพวกเรา6คนใช่ไหม
5คนไงกูเป็นพิธีกร
เอามึงจะใช้คำว่าของเราทำไม
ก็พูดไปเลยของพวกผมเนี่ย
ได้เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้มาเล่นเกมนี้กันก่อนเป็นเกมขังโจรสลัดเสียบดาบผัดกันเสียบไปเรื่อยๆใครทำโจรสลัดเด้งคนนั้นถูกทำโทษขึ้นเขียงแต่จะทำโทษเลยก็เดี๋ยวจะใจร้ายเกินไปวัดดวงหน่อยซึ่งของทำโทษเนี่ยมันก็จะมีของทำโทษ2อย่างจะมีของแบบธรรมดาและของแบบเต็มแม็ก แต่จะให้โอกาสให้มึงมาหมุนวงล้อว่าจะโดนทำโทษแบบด้วยของธรรมดาหรือของแบบเต็มแม็ก
คือเรียกพวกกูมาเล่นหาคนถูกทำโทษแล้วก็ให้พวกโอกาสพวกกูอีก มึงให้อะไรพวกกูเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเริ่มเกมแรกเดี๋ยวมาดูของทำโทษก่อนเพื่อเป็นการแบบว่าปลุกใจได้ดูว่าคนซวยจะโดนอะไรนี่เลยอันนี้เป็นของทำโทษซึ่งจะมีของธรรมดาและของที่อัปเกรดแบบเต็มแม็กซ์อันนี้แบบธรรมดา นี่ น้ำอัดลม
น้ำอัดลม
และนี่เป็นของทำโทษในกรณีที่คนที่ทำโจรสลัดเด้งแล้วหมุนแผ่นป้ายมาโดนลูกศรแดงชี้เต็มแม็กจะถูกทำโทษด้วยนี่เลยของทำโทษอัปเกรดแบบเต็มแม็ก
โอ้ของแท้ตัวนี้
น้ำอัดลมต้องกินให้หมด
อันนี้น้ำอัดลมอันนู้นเลยไหน
อารมณ์
มาเดี๋ยวมาหาคนซวยขึ้นเขียงก่อนเลยอ่ะคนน้อยออกก่อนว่าตามดวงใครจะได้เสร็จคนแรก
น้อยออก
ก็คนแรก
อ่ะกล้องคนแรก
น้อยออก
อ่ะอันนี้คนสอง
น้อยออก
อ่ะยัดคนสาม
กูสุดท้าย
สายคนสี่เดย์คนห้ามาคนแรก
นี่สีแดงนำโชค
ก็นี่คือสิงโตนำโชค
ไม่ใช่
เสียบแล้ว
นะโดนไม่เด้ง
คนสองอ่ะ
อยู่นี่กูยังไม่เสียบ
โอ้โห
กูก็บอกชะโงกอะไรกูก็นึกว่าอยู่แถวนู้น
เข้าล็อก โดนโดนโดน เฮ้ย
ใช่
รูซ้ำเสียบรูใหม่เลยโดนโดนคนต่อไป รอ
ไม่ได้
เสียบไปวนกลับมาคนแรก
วันนี้กินสองขวด
อี โดน
โดน
อยู่ข้างใต้โอ้ยนี่รูมันจะเยอะแยะเนี่ย
เอ้ย
ว้ายหนูก็ตกใจตื่น
ไตทำโจรสลัดเด้งเป็นผู้ถูกทำโทษแต่จะโดนทำโทษด้วยน้ำอารมณ์แบบธรรมดาหรือแบบเต็มแม็กหมุนแผ่นป้ายว่าจะโดนแบบไหน
ช่วยน้องเว้ยเต็มแม็กเต็มแม็ก
เต็มแม็กเต็มแม็ก
ธรรมดา
เต็มแม็ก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 
เต็มแม็ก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 เฮ้ยรอบนึง
โอเคเชิญ
เอาดึง
ชอบกินไม่ใช่น้ำมันลมครับปกติชอบกิน
ใช่ครับ
กินทุกวันเลยพี่
เออแสดงว่าเข้าทาง
ตัวจะเป็นลีก
โอ้ย
เต็มแม็กเต็มแม็ก
เต็มพุงเลยเนี่ย
คนเมาเว้ย
หน้าแดงเลยเหรอ
แค่แก้วเดียว โอเค เฮ้ยหมดแล้วเว้ยน้องกินหมดแล้วก่อนปลอบใจน้องหน่อย
โอ้ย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 
พี่ลุ้นน้องอยู่เลยว่า
คุย
จะมาเวง เฮ้ยลงมาเพื่อน
เอ้ย
โอเคไปเริ่มแข่งเล่นกันในรอบต่อไปเลยไป มารอบต่อไปตอนนี้มาดูของทำโทษก่อนอันนี้แบบธรรมดา การมะยมแบบธรรมดาอันนี้เป็นแบบเต็มแม็ก
ว่ายไม่น่าเสียงหรอก
ไม่เอามาทั้งต้นเลยวะ
อันนี้เราได้ทำการ reset มันใหม่แล้วมันจะไม่ได้เสียบและเด้งที่รูเดิมแล้วเดี๋ยววนกันตามลำดับเหมือนเดิมโดยเริ่มที่คนโดนรอบที่แล้วไตอ่ะเชิญ
ยัง
เด้งออกมาแล้ว
ยังโอ้โหใจแป้วเลยโอ้โห
ไตรอด โดดโดด
ปั๊บ ไอ้
ยอด
อี
ไตโดนเบิ้ลฮาดี
ฮาดีเว้ย
นั่นแหละรูนั่นแหละที่มึงเลือกเนี่ยเฮ้ยโดดๆใกล้ๆเนี่ย
โดน เฮ้ย โดนเด็กปึ้ง
เฮ้ย
เด้งแล้วใกล้อย่างเงี้ย
เด้งเด้ง บอกแล้วแต่ต่อไปนี่มองหมุนวงล้อว่าจะโดนแบบธรรมดาหรือโดนแบบเต็มแม็ก
นี่ที่หมุนศักดิ์สิทธิ์อร่อยใช่ไหมเนี่ย
เต็มแม็ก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 
ธรรมดาพอลูก
เต็มแม็กเต็มแม็กไปเลยพี่
ธรรมดาพอ
เต็มแม็ก
ธรรมดา
เต็มแม็ก
เต็มแม็กไปเลย
เฮ้ยได้ถึงธรรมดา
เอาหัวมา
มีจะแบบแค่ก้านมะยม
โอ้ยการเดียวเคยโดนตีแต่ตอนเด็กแล้วโดนตีเต็มขาไปหมดอ่ะ
1 2 3
โอ้ยสบายธรรมดา
เอาเฮ้ย อะไร
อย่าโดนหลัง
เอ้าไหนบอกธรรมดา
จะดูว่าเป็นเส้นเปล่า
เอาที่ธรรมดาจับไม่ได้เหรอ
ครับ
ยัดหันไปดูดิ
โอ้ หัก ไป
เฮ้ยเป็นรอยเส้นเลย
โอ้ยอย่าพูดทำไม นี่กูบอกเลยธรรมดาธรรมดาธรรมดาที่ไหนอ่ะ
จบไปแล้วการทำโทษรอบที่2เดี๋ยวไปเริ่มเล่นในรอบต่อไปกันเลยไป มารอบต่อไปมาดูของทำโทษ
มึงไม่ต้องเปิดหรอกกูเห็นแล้ว
ไม่ต้องครอบก็ได้บางที
ไม่ต้องครอบก็ได้จริงๆแล้ว
ครอบไว้เดี๋ยวพวกมึงเห็นก่อน
โอ้โห
ให้ได้ลุ้นกันไง
ด้ามมันเลยมา
นี่เห็นทั้งอันแล้วเนี่ยที่ครอบไปนี่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
อันนี้บอกไว้ก่อนคนโดนทำโทษนี่โดนเอามาหวดหลังอันนี้แบบธรรมดา
กูไม่ต่างกันมาก
ส่วนอันนี้
โอ้มันเปิด
นะเป็นของอัปเกรดแบบเต็มแม็กสงสัยใช่ไหมอะไรอ่ะลุ้นให้ทายให้ทาย
อะไรวะ
นึกไม่ออก
มึงโตใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยถ้าไม่
เหมือนวางทับเฉยๆอ่ะ
โอ้ ถ้าไม่เปิดมาไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้โห
อ่ะมาเมื่อกี้ยัดโดนพี่ยัดเริ่มเล่นคนแรก
อะไรมา
ด้วยความมั่นใจ นี่
ต่อไป
เฮ้ยเหี้ยรอด รอด วนกลับมาที่ยัด
ยัดตรงนี้มันแน่นแล้วยัดตรงนี้แน่น
ไอ้รอบสองเนี่ยแม่งน่ากลัว
ตรงนั้นโล่งๆนี่แหละ
รอด
นี่
นี่
ไป โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูก็ตกใจไปด้วย
โอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
อ้าวเด็กเด็ก โบ๊ะโบ๊ะ
กูเอียว
อ้าว วนกลับมาที่ยัด
ยืนดูเฮิร์นแล้วอ่ะ
เหลือน้อย
มีประสบการณ์เชื่อเสร็จแล้วแน่นๆอย่างเงี้ยแล้วกูก็ไปยุ่งกับเขา โดนอีก รอบนี้มาโล่งๆหน่อย
โบ๊ะ
อาจารย์เปลี่ยนรู
เฮ้
รอดเว้ย
โดนโดน ปักปัก
เฮ้ย ปากไป
เฮ้ยรอดไปไม่ถึงผมแน่รอบเนี้ย
เฮ้ย เหลือน้อยแล้ว
ไป
แล้วจะดึงออกอยู่แล้วนะ
ต่อไปต้องใช้ดวงของตัวเองแล้วว่าจะโดนไม้พายแบบ
ยังมีลุ้นอีกเปลาะหนึ่ง
ธรรมดาหรือแบบเต็มแม็กซ์เชิญหมุน
ยัง
ไม่ธรรมดามันเร็วมากเลยครับ
เร็วกว่ามองไม่เห็นเลย
เต็มแม็กเต็มแม็ก
แทงเข้าไปใช่ป่ะเนี่ย
ตี
แทง ตีอ่ะ เบาออกก้านไม่ลงเยอะเลย
เบาเลยเบาไปเยอะ1 2 3
ตีแล้วเหรอ
โอเคถือว่าตามดวงอาผ่านเดี๋ยว
ดวงดีเฮีย
ตาสุดท้ายกับบททำโทษอันสุดท้ายเราไปเริ่มกันเลยไป มาอันนี้เป็นรอบสุดท้าย ของทำโทษบอกเลยไม่เจ็บไม่กิน
เค้ก
นะ
มันยกเข้ามา
เงียนเล็กกันใหญ่ป่ะ
คนทางบ้านคนทางบ้านไม่ตื่นเต้น
แกงเซอร์
ถามว่าใครซื้อมากิน
อ่ะเป็นเค้กโบะหน้าซึ่งก็จะมีเป็นเค้กที่แบบธรรมดาและแบบอัปเกรดแบบเต็ม max อ่ะนี่แบบธรรมดา อ่ะแล้วนี่แบบอัปเกรดแบบเต็ม max นะ
ร้านเดิมอย่างเงี้ย
ร้านเดิมสีสันเหมือนเดิม
ร้านเดิมอย่างเงี้ย
ทำเองเลยไหมเฮียหาวิธีทำไหม ใช้บ่อยเหลือเกิน
อ่ะมาเชิญว่าใครจะเป็นคนโดน ปัง
แน่นปักเลย
เอาแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ห้ามเปลี่ยน
น้ำเปลี่ยนรูอ่ะโหแน่นปักเลย
แต่ยังรอดอยู่
เฮ้ย
เข้า ให้มันสุด
มันตื่นเต้น
เอ้ยบึ้ง
เอาจะเสียก็เสีย
เอาปัง
เอ้ย
เอาแล้ว
รอดเว้ย
เอาไปยัดนี่หว่า
มึงจะอยู่จังหวะนี้ตลอดเลยยัด
บึ้งเอ้ย
แตกไป
ลืมแล้วเนี่ยจะแทงหลุมไหนเนี่ยโอ้โห หลุมไหนวะ
ดึงเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไม่กับโคไม่โดน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นปึ๊กเลย
แทงแม่งเลย
แทงแรงเลย
มั่นใจไงก็ไม่โดน
เฮ้ย แต่ดูสุดท้ายกับคน5คนใช้กล้องรอดก็รอดเลยรอด
โดน
เฮ้ย
เฮ้ยหัวชนเลย
แทง มึงจะกดไว้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูรอดกูรอด
เฮ้ยเหี้ย
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำไอ้ดวงนี้มันทางกูจริง
ใครอาบน้ำ
ทางเลอะเทอะเนี่ย
เต็มแม็กไปเลยเพื่อนไป
เต็มแม็ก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 
เต็มแม็กไป
ไม่ผมนะเต็มแม็กก็
ไปให้สดยัดไปให้สด
ทองทองไปเต็มแม็ก
เต็มแม็กเต็มแม็กไป
เต็มแม็ก เต็มเต็ม
อ้าวอ้าว
เฮ้ย อะไร ธรรมดาจ้า
อ่ะโอเค
มันเลอะน้อยก็จริงแต่เขามันเน้นทำแรงเนี่ยเอาแรงๆก็ได้
กูเจ็บดิสัตว์ก้อนตรงเนี้ยมินิก็มินิมา
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเค้กไม่ยู่เลยตาอุ้ยบาดตา
เฮ้ยเดี๋ยวภาพอะไรเดี๋ยวภาพอะไรเดี๋ยวภาพระบาดตามา
ไอ้ซองขอบบาดตา
ขอแปะหน่อยนะ อ่ะ ถือว่ามึงดวงดีอ่ะมา
เออนู้นต่อเลยพี่
โชว์สปิริตให้เด็กดูดิดูดิดูดิ
เก็บด้วย
ให้มันโดนนะบ้าง
เก็บด้วย
เออได้มีคนอาบน้ำเลยอ้าวไม่อีกนะ
อาบน้ำบ้าง
ไม่น่าเลย
ก็มึงคว้าไปหยิบ
วางดีๆอยู่แล้ว
ครับผมการหาคนมาโดนลงโทษที่บทลงโทษอัปเกรดแบบเต็มแม็กซ์ก็จบไปแล้วนะครับที่เมื่อทุกคนเล่นไปเมื่อกี้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างของบททำโทษที่จะมีแบบธรรมดาและแบบเต็มแม็กซ์ก็จะเป็นเหมือนกับเกมนี้เลยครับ Free Fire Max เตรียมสัมผัสประสบการณ์การเอาตัวรอดแบบจัดเต็ม max คมชัดสะใจกราฟิกลื่นละเอียดเกมไวพร้อมกับเจอสิ่งใหม่ที่ทำให้ทุกคนร้องว้าวอย่างสามารถใช้บัญชี Free Fire ที่มีอยู่เดิมเพื่อเข้าสู่ระบบ Free Fire Max เล่นได้ทั้ง2เวอร์ชันล็อบบี้แบบ360องศาสามารถปรับแต่งอาวุธได้ตามใจชอบภาพกราฟิกสมจริงเอฟเฟกต์อาวุธและการบู๊ที่จัดเต็มมากขึ้นสามารถเล่นร่วมกันได้ทุกโหมดถึงแม้จะใช้กันคนละเวอร์ชันก็ตามโหมดใหม่ Craft Land ดินแดนสร้างสรรค์แผนผังฉบับตนเองเป็นคุณสมบัติพิเศษของ Free Fire Max ที่จะให้ผู้เล่นได้สร้างแผนที่ในแบบของตัวเองและร่วมสนุกไปกับเพื่อนๆสามารถทำผ่านมือถือของผู้เล่นทุกคนได้เลยผู้เล่นจะได้สร้างสรรค์รวมวัตถุสิ่งปลูกสร้างโครงสร้างการตกแต่งต่างๆเพื่อรังสรรค์แผนที่ในแบบของตัวเองและแบ่งปันให้เพื่อนๆมาจอยได้ด้วยอย่าลืมมาสัมผัสความพิเศษที่เหนือชั้นยิ่งขึ้นกว่าเคยกับ Free Fire Max เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วทั่วโลกทั้งระบบ Android และ iOS สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผม
ไปเล่นกับเขาด้วยนะเรา
ให้ทุกแก่ท่านทุกแม่ถึงตัว
ไอ้กดโดนเด้งอะมึงอะหมุนเจอแม็กด้วย